ดูสิค่ะ แล้วเชฟทอมจะพาอูกี้นะคะ ออกไป walkie นะคะ You gonna walkie อูกี้ We go for walkie walkie with mama and dada. เพื่อนๆ คะ วันนี้เราพาเพื่อนๆ นะคะ มากันที่ร้านคาเฟ่ใกล้บ้านนะคะสำหรับคาเฟ่ร้านนี้เนี่ยเป็นคาเฟ่เจ้าประจำนะคะ ซึ่งชำกับเชฟทอมแล้วก็น้องอุกี้นะคะ มาดื่มกาแฟกันเป็นประจำนะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์อิตาเลียนนะคะ Italian coffee นะคะ แล้วก็พนักงานที่นี่ก็เป็นคนอิตาเลียนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูของหวานมากมาย ซึ่งจำชอบมากเป็นเมนูอิตาเลียนนะคะ แล้วที่สำคัญน้องหมาเข้าไปนั่งได้ค่ะนะคะ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือเขาน่าจะมีเมนูน้องหมานะคะ เหมือนกับคาเฟ่บางที่นะคะ ที่แชมเคยพา เอฟ ซี ไป ซึ่งเขาก็จะมีเป็นประเภทคาเฟ่ที่เป็นน้องหมาโดยเฉพาะ แต่อันนี้ก็เป็นคาเฟ่คนเนี่ยแหละ แต่ว่า dog allow แค่นั้นนะคะ ก็จะเป็นนะคะ มีเมนูมากมายหลากหลายนะคะ พวกแซนบงแซนด์วิชธรรมดาทั่วไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วที่ชำชอบก็คือด้านหลังเนี่ยนะ เขาก็จะมีบริเวณนะคะ โต๊ะให้นั่งนะคะ chill out นะสำหรับใครที่ชอบแสงแดดแล้วก็สำหรับคนที่ดูดบุหรี่นะคะ ก็นั่งข้างหลังร้านได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วกาแฟร้านนี้เนี่ยก็อร่อยอร่อยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรากินกาแฟร้านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องโอกี้ไปที่ร้านเอ่อคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่น้องหมานะ ดูลูกเราสิคะน่ารักไหมเอ่ยนี่นะคะ เป็นของหวานนี่อิตาเลียน อืม อืม
Mm, really nice.
อร่อยมาก ไม่หวาน It's not
Mm, really soft.
it's and it's not too sweet, baby.
Very nice.
It's nice.
Mm.
Perfect นะ รสชาติกลมกล่อมมาก แล้วก็เป็น black americano ice นะคะ เรามาชิมอันนี้กัน Oh, inside had custard. You want to try mine? อ่ะ you try first.
Mm. Crispy.
Nice or not? Crispy. กรอบ
Okay. Sit.
เห็นป่ะมันก็จะเป็น layer ชั้นๆ
Sit, okay.
แบบ เนี้ย
Okay, sit. Sit.
เก๋มาก ทำเป็นชั้น Look at that.
Good boy.
It's like lots of layer.
Mm.
You can try more, baby.
Yeah, it's all right. It's all right.
I'm not gonna finish it off because I'm on diet.
What are you doing, Ogie? คือที่อังกฤษนะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครมีน้องหมาเนี่ย เราน้องหมาอึนะคะในในพื้นที่สาธารณะ ก็จะต้องเก็บอึนะคะ น้องหมาถ้างั้น มันจะมีค่าปรับนะคะ แต่คนส่วนใหญ่คือเขาจะรู้นะคะ หน้าที่อยู่แล้วคนที่เขารักหมานะ เมื่อกี้เราก็ไปแวะนะคะทานขนมดื่มกาแฟกันที่ร้านคาเฟ่อิตาเลียนนะคะ ย่านนอร์ทฟิลด์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอเสร็จแล้วก็พาน้องออกกี้ออกมาเดินนะคะ วันนี้อากาศดีท่านผู้ชมนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ๆราวๆเอ่อสิบเจ็ดองศาได้นะคะสิบหกสิบเจ็ดองศาออกกี้
Okay.
Looking for friend โอเค สวยมาก ลายสวยมากน้องหมา เดี๋ยวเอง
Okay.
โอเค ดม
Okay.
มันหมาตัวผู้ตัวเมียน่ะนะมันไปดมอ่ะ ตัวเมียเอาไปดมไปดมที่มีหมาตัวเมียได้ไงโอเค <laughs> He sniff.
I noticed that one.
นี่ก็เป็น เอ่อ park นะคะ ประจำที่เวลาแชมพาน้องโอกี้มาเดินนะคะเพื่อนๆ
It's um, one bill. <laughs>
<laughs>
That's just a target for dogs, those things.
Yeah. He's just looking for friend maybe. เร็ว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 เดี๋ยวดีไปแล้ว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 พอพ่อมันวิ่งมันวิ่งตามไว้เห็นนะพ่อมันวิ่งมันวิ่งตามซนเป็นที่หนึ่งโอเคลิ้นห้อยแล้วอะ เขาฝุ่นละแม่ เอ้ย โอเคตาย
This is what we've done in a wet, muddy puddle.
Oh my god ชีวิตเปื้อนฝุ่น โอเค ชีวิตเปื้อนฝุ่นนะลูก โอเค
They look quite chill, don't they?
Yeah ดูออกี้ออกี้นะคะ
Okay.
เพิ่งเห็น deer ครั้งแรก ตื่นเต้น ตัวอะไรออกี้ตัวอะไรอ่ะไปเห่าทำไมโอกี้
Right,
เดี๋ยว deer มันขวิดเอาน่ะ กวางค่ะ กวางมาดูคริกเก็ตด้วย คนเล่นคริกเก็ตกัน Deer ค่ะ เจอ deer อีกแล้ว โอ้ deer ดูมันจะไปขู่เขานะโอกี้นะ เดี๋ยวจะโดน เขาขวิดเอา <laughs> What is she doing? มาแล้วนะ คาเฟ่น้องหมา ร้านนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ซึ่งฉันไม่เคยมา Paw for Cafe นี่นี่ So this the one you told me about?
Yeah.
Huh.
Oh, you love it.
Oh, you love it. ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ไงคะ คาเฟ่น้องหมา Paw for Coffee นะคะ ก็จะอยู่ที่เออใกล้ๆบ้านนะคะ แม่เชฟทอมที่แฮมป์ตันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ร้านนี้เนี่ยจะเป็นคาเฟ่สำหรับน้องหมาโดยเฉพาะนะคะ จะมีเมนูนะคะสำหรับน้องหมาคนที่รักสุนัขทั้งหลายนะคะ ก็จะมา meeting รวมตัวกันนะคะ แล้วก็พาน้องหมามา treat นะคะ ซึ่งแชมก็ได้สั่งเป็นเมนู puppuccino นะคะ ก็เป็นเมนูของน้องหมาก็จะเป็นนมที่เป็น lactose free นะคะ แล้วก็เขาใส่เป็น black pudding ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆโอกี้นี่แบบว่า อื้อหือกิน ซะอร่อยเชียวนะคะ มีอีแม่อีพ่อตามใจสุดฤทธิ์ค่ะลูกอีฉันนะคะอ่ามันไม่กินแล้ว นะ แล้วราคาก็นะคะไม่ได้ถูกนะ เมนูน้องหมาต่างๆ